มีอีกท่านเล่าให้ฟังว่า ผมเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆ นะก็เกิดก็ สภาวะเห็นลม หายใจเข้าออก ขึ้นมาอย่างชัดเจน นะแล้วก็เกิดขนลุกขึ้นมาอันนี้เรียกว่าสภาวะอะไร สภาวะนี้ไอ้ขนลุกเนี่ยเรียกว่าปีติ การที่เราดูโทรศัพท์เนี่ยเหมือนกับเป็นการที่เราฝึกสมาธิอย่างหนึ่งซึ่ง คล้ายๆมีเรื่องราว นะเราอาจจะดูหนังหรืออาจจะดู ติ๊กต็อก ดูอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ดูอะไรจน นะเพ่งเหมือนกับเพ่งกสิณเนี่ยแล้วก็มีเรื่องราวด้วยมันก็เคร่งเครียดสมาธิมันก็ไม่มากจนกระทั่งดิ่งดิ่งเป็นฌานอะไรแล้ว นะแค่เป็นสมาธิธรรมชาติเหมือนกันที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์เนี่ย นะเมื่อเรามาถึงจุดนี้ด้วยความที่เราเคยฝึกแบบอานาปานุสติกรรมฐานเนี่ยพอมัน สมาธิมันละเอียดขั้นนี้แล้วบางทีมันอาจจะ อาจจะมี อารมณ์มันถึงอ่ะมันได้มันได้ระดับเดียวกันเนี่ยแต่มันเป็นสมาธิภายนอกเหมือนเพ่งกสิณ นะมันก็เกิดที่ว่าเราเคยฝึกลมหายใจมันก็เลยน้อมอารมณ์ระระระดับเดียวกันน้อมเข้ามาสู่ภายในปุ๊บมันก็เลยเห็นลม เพราะเราเคยฝึก นะอย่างนี้เห็นลมเข้าออกโดยธรรมชาติ นะแล้วก็ มันดึงมันถึงขั้นปีติ นะมีขนลุกขนชัน นะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็ นะในการใช้ชีวิตประจำวันนะถึงได้บอกเวลาทำเราทำงานหรือทำอะไรเนี่ยเราก็ อาจจะมีสติอยู่กับงานเพ่งพินิจอยู่กับงานเนี่ยถึงเวลาเราก็ เลิกจากงานปุ๊บเราก็น้อมเข้ามาเลยในเสี้ยววินาทีนะเราน้อมเข้ามาหาตัวเองเลย นะมันก็เห็นลมหายใจเข้าออกได้เหมือนกัน แต่บางท่านนี่ก็อธิบายให้ฟังบอกว่าโอ้ผมทำงานเนี่ยผมเพ่งสติเป็นเต็มที่จนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย คือมอบความสนใจให้กับงานอย่างเต็มที่เลย นะพอผมปล่อยวางนะมันว่างไปหมดเลยก็นั่นแหละสติมันออกมากเกินไปมันก็มีความรู้สึกว่าพอผละออกจากงานนี่ปุ๊บมันจะว่าง ไม่ว่าสติจะอยู่กับงานก็ตามมันเป็นอัตตาอยู่กับงานก็ตามแล้วก็ พอไอ้ความว่างเนี่ยที่มันปล่อยที่สติเราปล่อยมากมันจะจะดึงกลับมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นความว่าง พอเราเข้าไปรู้ความว่างเนี่ยเราก็ไปอยู่ความว่างความว่างจึงเป็นเราก็อีก นะอันนี้ก็เข้าไปเป็นอัตตาอีกชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ นะก็ เป็นลักษณะที่เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าเราจะให้ผ่านจุดนี้เราต้องมีสติสัมปชัญญะไงถึงได้บอกมีสองตัว สติอย่างเดียวไม่พอ นะสติอย่างเดียวมันเป็นแค่สมาธิไอ้การเพ่งกสิณเป็นสมาธิภายนอกกับเพ่งอยู่กับงานมันเป็นสมาธิภายนอก ที่มากเพ่งมากผิดปกติไง